สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำโจทย์เกี่ยวกับการหาค่าประมาณของรากสมโดยสมการนะคะ จะโดยจะใช้วิธีการ ประมาณโดยสืบเนื่องค่ะ ค่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเริ่มจากเราตอนนี้เรารู้นะคะว่าฟังก์ชันของเราเนี่ยคือฟังก์ชัน e กำลัง x ลบ สาม x เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นเราจะกำหนด กำหนดฟังก์ชันเซตาขึ้นมาใหม่นะคะ ว่าเท่ากับ e กำลัง x ส่วน สาม อืม ซึ่ง พอเรากำหนดเสร็จปุ๊บ เราจะ กำหนดอีกอย่างหนึ่งก็คือ กำหนดค่าเริ่มต้น xi เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ซึ่ง ออยู่ในช่วง ที่โจทย์กำหนดนะคะ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะทำการคำนวณแบบสืบเนื่องโดยที่ x โดย x i บวกหนึ่งเนี่ย มันจะเท่ากับเซตา xi ซึ่งเซตา xi ก็จะเท่ากับอะไรคะ ก็จะเท่ากับ e กำลัง xi ส่วน สาม ทำซ้ำจนกว่าจะเจอค่า x ค่า xi แล้วก็เซตา xi เท่ากันนะคะ ค่ะ ก็ เดี๋ยวเราจะทำเป็นตารางนะคะ ซึ่งเราก็จะเอาค่า xi โดยโดยเริ่มจาก ศูนย์จุดห้า เนี่ย แทนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอค่าที่มันซ้ำกัน โอเค ก็อันดับแรกขอตีตารางก่อน ซึ่งอันนี้เราคิดมาแล้วนะคะว่ามันจะซ้ำกันที่ เลขอะไร ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อันนี้ขอแบบ กะก่อน แล้วก็เซตา xi นะ โอ้ my god สี่ เจ็ด แปด โอเค ทีนี้เราก็ เขียนอันนี้ก่อน อืม ทีนี้เราก็จะแทนค่าลงไปเลยนะ ก็คือ x xi ตัวแรกคือ xi ศูนย์ ซึ่ง xi ศูนย์ของเรา xi ศูนย์ของเราก็คือ ศู จุดห้า ตัวแรก ก็อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ แล้วก็พอเราเอา xi ศูนย์ที่ xi ที่เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ไปแทนใน เซตา xi เราจะได้ค่าออกมาเป็น ศูนย์จุดห้าหกหนึ่งหกเก้า แล้วเราก็แทนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เราก็จะเอาพอ xi x หนึ่ง x หนึ่งก็คือ ศูนย์จุดห้าหกหนึ่งหกเก้า ก็ได้เป็น ศูนย์จุดห้าเจ็ดหกสี่สี่ แทนสลับไปเรื่อยๆนะคะ ก็นี่ก็ ห้าเจ็ดหกสี่สี่ แล้วก็แทนต่อๆกันมา พอเอาอันนี้ไปแทนในฟังก์ชันเซตาก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้าแปดศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองสี่ โอเค ขอโทษค่ะ อ่ะ แล้วก็แทนสลับกันไป ศูนย์สองสี่ อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้าแปดหนึ่งสองสาม อ่า ตัวที่สี่แล้ว ตัวที่สี่ก็ ศูนย์จุดห้าแปดหนึ่งสองสาม แทนไปก็จะเป็น ศูนย์จุดห้าแปดหนึ่งสี่เก้า อันนี้ก็ ศูนย์จุดห้าแปดหนึ่งสี่เก้า ศูนย์จุดห้าแปดหนึ่งห้าหก อันนี้ก็ ศูนย์จุดห้าแปดหนึ่งห้าหก ศูนย์จุด จะเห็นนะคะว่าค่ามันเริ่มเอ่อใกล้เคียง ค่ามันเริ่มใกล้เคียงแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้าแปดหนึ่งห้าแปด ศูนย์จุดห้าแปดหนึ่งห้าเก้า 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 อ่ะ สุดท้ายนะคะ เราจะได้ว่า อ่า มันจะซ้ำกันที่ i เท่ากับ แปด เพราะฉะนั้น เราก็จะสรุปได้เลยว่า ค่าประมาณ ของรากสมการ e กำลัง x ลบ สาม x เท่ากับ ศูนย์ คือ ศูนย์จุดห้าแปดหนึ่งห้าเก้า นั่นเองค่ะ ก็เป็นคำตอบ